ปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
ให้เห็นกด
สัพเพปุเรนตุ โน
วิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือพระนครศรีอยุธยา นำโดย
ลำดับต่อไป สมาคมนักเรียนเก่าอยุธยาวิ
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม พระบาท ทั้งทวยราษฎร์ประชาไทยผู้ซาบซึ้ง ในสมเด็จพระปรเมนทรฟากฟ้านภาหน ว่าตลอดพระชนชีพของพระองค์ ผู้ทรงพระปรีชาญาณ ทรงมุ่งมั่นให้ชาวไทยทั้งปวง สมัครสมานประ สมาคมนักเรียนเก่าอยุธยาวิทยาลัยจึงพร้อมใจกัน เชิญพระบรมเดชานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จงดลบันดาลให้
วางพวงมาลาค่ะ ขอเรียนเชิญ องค์การบริหารส่วนรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นักเรียนเตรียมตัวเลยนะครับระดับชั้นม หนึ่ง
วิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักเรียนทุนในหลวงอนันต์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลำดับที่สองและเทคโนโลยีสาขาสถิติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักเรียนทุนในหลวงอนันต์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ นักเรียนทุนในหลวงอนันต์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระนครศรีอยุธยาประธานในพิธีมอบทุนในหลวงอนันต์
สาม อีกรูปครับหนึ่งสองสาม